การเดินทางช่วงนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ นั่งที่เว้นที่เพราะว่าโควิดเริ่มแพร่ระบาดแล้ว ก็ต้องอยู่กับแม่สาวเดดร็อกนี่ไปเกือบ 10 ชั่วโมงนะครับ เช้าแล้วนะครับ ถึงแล้วสนามบินเวียนนาครับผม
นี่ครับ ตอนนี้ก็อยู่นี่แล้ว สนามบินเวียนนานะครับผม ไม่แปลกใจเลยทำไมคนแม่งแบบไม่ค่อย friendly แล้วก็แบบว่า แบบดูแบบหม่นๆนะบรรยากาศแม่งแบบโคตรหมองอะ
ด้วยบรรยากาศที่อึมครึมนะครับเลยทำให้คนที่นี่ไม่ได้ดูยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนสยามเมืองยิ้มบ้านเรานะครับ วันนี้ก็นี่รถบัสนั่งยาวๆนะครับสบายๆโล่งๆนะครับที่แรกที่จะไปคือ Hallstatt ครับที่นี่ก็ถือว่าเป็นมรดกของโลกเป็นหมู่บ้านที่มีทะเลสาบที่ถือว่าสวยงามที่หนึ่งนะครับระหว่างทางก็ดูวิวหุบเขากันไปครับนั่งกันไปใช้ได้เหมือนกันเป็นหลักชั่วโมง ระหว่างนั้นคนขับเขาก็จะขอแวะพักสักที่หนึ่งนะครับซึ่งนี่ก็จะเป็นโมเทลแล้วก็ restaurant นะครับ แลนซิตผมอ่านประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่านเยอรมันไม่ออก ก็จะมีไวน์ให้เลือก แต่ว่าด้วยความที่ออสเตรียเนี่ยติดกับเยอรมันทริปนี้ผมจะเน้นเบียร์นิดนึงนะครับ แล้วก็gift shop ต่างๆ มีของฝาก souvenir ต่างๆนะครับขาย แต่จงจำไว้นะครับ อะไรที่มีรูปโมซาร์ทหรือว่ามีชื่อโมซาร์ทอย่างเช่นกาแฟโมซาร์ทราคาจะแพงขึ้นเป็น 2 เท่าครับ ส่วนภาษาหลักที่ใช้ก็คือภาษาเยอรมันนะครับ อย่างป้ายห้องน้ำเนี่ยถ้าไม่มีรูปผมเกมนะครับว่าผมอ่านเยอรมันไม่ออก
ยูโร น่าจะอ่านว่า winner นะ
เดินทางกันต่อครับเริ่มเห็นแล้ว ตรงนี้ก็จะมีทะเลสาบที่สวยงามหลาย ๆ อันนะครับ ซึ่งในหน้าร้อนซัมเมอร์เนี่ย คนชาวยุโรปเนี่ยเขาก็จะมาแวะพักผ่อนนอนตากอากาศกันที่นี่ ก็จะมีการ camping การ fishing กันนะครับผมในบรรยากาศที่ไม่ได้อึมครึมขนาดนี้ เพราะว่าวันนี้ฝนดันตกลงมาด้วยสักนิดหนึ่งแต่ไม่เป็นไรครับ เรามาแล้วด้วยความที่ฝนตกเนี่ยคนอาจจะน้อยเราอาจจะได้รูปถ่ายที่เรียกว่าคนน้อย แต่ว่าอาจจะต้องไปแต่งสีรูปนิดหน่อย เพราะว่าบรรยากาศท้องฟ้าอาจจะไม่เปิดและไม่สดใสขนาดนั้นครับ
ใช้เดียวนะครับวันนี้ ให้ดูบรรยากาศ
มารับประทานอาหารกันบ้างครับ ร้านก็ไม่ค่อยเปิดสักเท่าไหร่นะครับ เรามาเช้าเกินก็ตัวแรกเป็นซุปฟักทองครับ ตามด้วยสลัดปกตินะครับ ไม่ได้มีอะไร เป็นพิเศษ แล้วก็นี่ครับเป็นปลาปลาเทราส์ในคลิปอาจจะดูตัวเล็ก แต่ว่ากินกับมัน 3 ก้อนก็ถือว่าอิ่มอยู่นะครับ ตัวใหญ่อยู่ แล้วตบท้ายด้วยโยเกิร์ตจะเป็นของหวานครับผม จากนั้นก็ได้เวลาเที่ยวชมเมืองกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหิมะลงแล้วก็จะมีหมอกหนาหน่อยบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แต่ตรงนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นมุมเด็ดที่หลายๆคนจะต้องมาถ่ายรูปที่ Hallstatt นะครับ ผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูรอบๆแล้วกันว่าเมืองเป็นยังไงเผื่อใครได้มา แล้วก็จะชี้จุดที่เรียกว่าเป็น checkpoint ที่หลายๆคนที่มาเนี่ยจะต้องมาถ่ายรูปนะครับ ก็จะพยายามอธิบายให้ครบทุกส่วนแล้วกัน จากจุดจอดรถบัสนะครับให้เดินมาทางซ้ายไกลๆเลยครับ ก็จะเจอเนี่ยครับตรงนี้เป็นเหมือนจัตุรัสของเมือง หรือว่าย่านสยามสแควร์ที่คนก็จะมาเดินอยู่นะครับ ก็จะมีโฮสเทล hotel แล้วก็ร้านรวง รวมทั้งโบสถ์ต่างๆ นี่เป็นหนึ่งจุดนะครับที่สามารถถ่ายรูปได้ โรงแรมนี้นะครับจำไว้นะครับเป็นโรงแรมที่คนเขาชอบมานอนกันที่เป็นคู่รักมาพลอดรักกัน แล้วก็นอนติดทะเลสาบ แต่ส่วนใหญ่เขาจะมานอนในหน้าที่เป็นซัมเมอร์นะครับหน้าร้อน เอ๊ะ ตรงนี้อะไรมีสูงๆขึ้นไปนะครับ ลักษณะเหมือนจะเป็นโบสถ์นะครับตามสไตล์คนเหงาเดี๋ยวจะต้องขึ้นไปสำรวจหน่อย แต่ฝั่งนี้ก็จะมีวิวนะครับ เดินให้ไปให้ไกลสุดๆเลยนะครับ เกือบที่จะออกเมืองอีกทางหนึ่งก็จะเห็นวิวภูเขาอย่างนี้นะครับ เดินทะลุโรงแรมที่บอกเมื่อกี้มา สามารถยืนถ่ายรูปได้ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ ถ้าวันที่แดดส่อง เราจะเห็นตัวเมืองที่สวยกว่านี้นี่ดูอย่างสามสาวนี่ครับกำลังเก็บภาพความประทับใจกับทะเลสาบที่ Hallstatt อยู่ครับ แต่ถ้ามาจุดนี้นะครับให้ยืนที่รั้วแล้วก็ใช้ความเงียบนิดนึงนะครับ หันหน้าให้กล้องนะครับหันหลังให้ภูเขาแล้วถ่ายออกไปจะได้ภาพที่สวยประมาณหนึ่งเลยนะครับนี่เราเจอแล้วครับทางที่จะเป็นขึ้นไป เหมือนจะเป็นโบสถ์หรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าอ่านเยอรมันไม่ออกนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เป็นจิตใจนักสำรวจนะครับ เราก็จะต้อง ปีนป่ายขึ้นไปครับอ๋อมันไม่ใช่แค่โบสถ์ครับ ตรงนี้มันเรียกว่ามันเป็นcemetery นะครับก็คือเป็นสุสานด้วยนะครับ ก็เป็นสุสานของคนที่อยู่ที่นี่ครับ เราก็สามารถเดินทะลุได้ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดลับนะครับ เป็นเหมือน hidden นะครับ คนเหงาอยากให้ทุกคนลองเดินขึ้นมานะครับ ลองดูตรงนี้ก็เรียกว่าถ่ายรูปสวยเหมือนกันนะครับ เพราะถ้าเราเดินทะลุโบสถ์ไม่ได้นะครับ ต้องเรียกว่าทะลุ สุสานออกไปเนี่ย เราจะเห็นภูเขาในมุมสูง และสามารถถ่ายกับตึกตึกเนี่ยได้ครับที่เป็นสามเหลี่ยมได้ในมุมสูงที่ คนที่อยู่ข้างล่างจะไม่สามารถถ่ายได้ แต่ต้องเสียเวลาในการเดินขึ้นมาหน่อยนะครับ ถ้าเป็นคนแก่เนี่ยก็อาจจะต้องมีไม้ทงไม้เท้านิดหน่อย เพราะว่าบันไดมันถือว่าชันเหลือเกินนะครับผม อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งของโบสถ์นะครับ ถ้าอยากจะเข้าไปดูความสวยงามก็เชิญครับ แต่ว่าป้ายข้างหน้าเหมือนเขาเขียนภาษาอังกฤษไว้ว่าสำหรับผู้ที่ pray เท่านั้นมีแมวน้อยด้วย แมวน้อยตัวนี้น่าจะเป็นแมวที่เฝ้าโบสถ์อยู่นะครับ บอกให้มันหันมันไม่หัน
แมว แมว
เมื่อลงมาข้างล่างแนะนำร้านนี้ครับ ร้านนี้เป็นร้าน handmade ที่เป็น ของทำมือนะครับ แต่เขาสื่อสารภาษาอังกฤษกับผมไม่ค่อยชัดเจน จะขอเขาถ่ายวิดีโอก็เลยไม่ได้ถ่ายเลยถ่ายมาแค่ด้านนอกนะครับ ส่วนร้านข้างๆนี่ก็จะเป็นร้านที่ขาย gift shop เหมือนกันนะครับ ก็เป็น 2 ร้านติดกันนี้ Sale House นะครับ บ้านนี้น่าจะขายตรงนี้เป็นเหมือนระบบสาธารณูปโภคของเขาที่ใช้น้ำที่มาจากภูเขานะครับ ก็จะมีผับบาร์นะครับตรงนี้ ก็ถ้าใครอยากดื่มก็ดื่มได้ แต่ผมยังเรียกว่า jet lag อยู่นะครับบรรยากาศความสวยงามของฮอลสแตดยังมีความที่เป็นธรรมชาติอยู่ด้วยนะครับ มีทั้งห่านแล้วก็มีทั้งเป็ดนะครับ งาบ งาบ นั่นมันเป็ดห่านมันร้องยังไงครับ ใครรู้พิมพ์คอมเมนต์บอกผมทีนะครับว่าห่านร้องยังไง จริงๆ แล้วเมื่อปลายปีที่แล้วฮอลสแตดนี่ถือว่าไฟไหม้นะครับ และจุดนี้ก็จะเป็นจุดขายของที่ระลึก souvenir ของทำมือต่างๆ จากหมู่บ้านนี้ ก็ลองช่วยเขาสนับสนุนหน่อยครับแต่นี่ก็เป็นส่วนที่เขาไฟไหม้นะครับ ผมถ่ายมานิดหน่อยเพราะเขาถือว่าซ่อมทนุบำรุงไปเยอะแล้ว หลังจากฮอลสแตดแล้วเนี่ย คนเหงาจะย้ายไปที่ Salzburg นะครับ เพราะคืนนี้เราจะนอนกันที่นั่น ยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าในเมือง Salzburg จะเป็นยังไงกันบ้าง ถึงแล้วครับ Salzburg นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนโรงละครเวทีนะครับ ที่จะมีการแสดงละครเวทีโอเปร่าต่างๆนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คนะครับ ก็คือสะพานที่เรียกว่ามีคู่รักเอากุญแจมาคล้องกันเพื่อให้รักของเรานั้นอยู่ตลอดไปคงนิรันดร์นะครับ ซึ่งมันเริ่มมาจากที่มี กองละครเกาหลีมาถ่ายละครที่นี่แล้วเขาก็มาคล้อง หลังจากนั้นคนยุโรปก็เลยคล้องตาม ส่วนผมมาคนเดียวไม่รู้จะคล้องกับใครนะครับ ก็เดินถ่ายวิดีโอเล่นไปครับผม ต่อไปที่อยากจะให้รับชมกันนะครับ อันนี้คือ เรียกว่าเป็นบ้านหลังแรกของโมซาร์ทนะครับ โมซาร์ทได้เป็นคนที่นี่นะครับ แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่เวียนนา หลังจากนั้นพอเขาโด่งดังเขาก็กลับมาซื้อบ้านที่นี่ เขาก็เลยทำที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ แต่ว่าวันนี้เขาปิดครับคนเหงามาช้าเกินไป เลยไม่ได้เข้า เรียกว่าไม่ได้ตามรอยโมซาร์ทนะครับ พลาดกันไป สำหรับคนชอบงานศิลป์นะครับให้มาจัตุรัสบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีเรียกว่าโบสถ์นะครับ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ museum ต่างๆ มากมาย ที่ให้เราเข้าไปรับชมได้นะครับ โดยการซื้อตั๋ว แนะนำให้ซื้อตั๋วจองตั๋วล่วงหน้ามาก่อนนะครับ ซึ่งบริเวณนี้ก็ลองดูจากทางซ้ายมือนะครับ ก็จะมีรูปปั้นอยู่ คือเราต้องเดินทะลุเข้าไปในประตู 3 อันนั้นนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นไป บทนี้นะครับทางด้านขวาสำหรับคนที่มีคู่รักมาด้วยกันและอยากได้ความโรแมนติก จะมีจิตรกรที่รับวาดภาพในราคาถูกอยู่นะครับเนี่ยครับลองมองจากรูปปั้นตรงสีรูปนี้แล้วเดินไปทางขวานิดนึงนะครับ นี่จะเป็นงานศิลป์ต่างๆ ที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับมีการเล่นหมากรุกนะหมากรุกยักษ์แบบนี้มีหลายที่นะครับใน Austria ไม่รู้ว่าเขาฮิตกันหรือยังไง ถ้าใครเดินมาตรงนี้แล้วหิวนะครับแนะนำให้ซื้อขนมปังจากร้านนี้มีรส spicy ด้วยครับอร่อยครับคนเหงากินแล้วถูกใจครับผม
เชี่ยเมืองร้างจริงๆว่ะ เดี๋ยวพาไปดู เมืองแม่งร้าง ตอนนี้อยู่ที่ ย่านเขาเรียกว่าย่านเหมือนสยามสแควร์นะครับของเมือง ที่ติดกับชายแดนของมิวนิกที่เยอรมัน ชื่อเมืองว่า Salzburg แต่ที่นี่ทุกอย่างจะปิด6โมงนะครับเมืองนี้เป็นอย่างนี้อยู่แล้วร้านเหล้าธรรมดาก็4ทุ่มร้านก็ประมาณเที่ยงคืน
สะพานที่คนมาพลอดรักกันนะครับ ถ้าถ่ายรูปตอนกลางวันจะเป็น feel หนึ่งกลางคืนก็จะเป็นอีก feel หนึ่งแนะนำให้ถ่ายทั้งสองรูปเลยครับ ถ้าอยู่ถึง
เรียบร้อยสะอาดตามสไตล์ ห้องยุโรปนะครับ ก็จะไม่มีสายฉีดตูดเป็นปกติ ด้านในนะครับนี่มีทุกอย่างวางไว้เรียบร้อย มีระเบียง แก้วไวน์แชมเปญแล้ว สูบบุหรี่ได้ไหม ไม่ได้นะครับผม ทุกอย่างในห้องนี้ก็จะเป็นเหมือนอารมณ์ ภาษาเยอรมันหมด แล้วก็เราสามารถให้เขา เรียกว่าแบบ wake up call ให้เราได้นะครับ ก็ลงไปบอกเขาว่าเอากี่โมงครับ
หลังจากการเดินทางข้าม time zone อันเหน็ดเหนื่อย ก็ลงมาตบเบียร์ที่บาร์ในโรงแรมสักแก้วสองแก้วครับ เพื่อพรุ่งนี้เราจะได้ลุยต่อกัน